สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมมาเดินอยู่บริเวณท่าเรือแหลมบาลีฮาย บริเวณนี้นะครับ วันวันหนึ่งก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินไปเดินมานะ แล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้า ที่มาค้าขายให้บริการแก่นักท่องเที่ยว ก็มีทั้งถ่ายภาพถ่ายรูป ขายอาหาร ขายเครื่องดื่ม อย่างเช่นบริเวณด้านซ้ายของผม ก็จะเป็น ร้านที่เขาจำหน่ายบัตรโดยสารเรือท่องเที่ยวนะครับ ด้วยเรือโดยสารแบบเรือเร็ว ไปเกาะล้านหรือไม่ก็ไปเกาะไผ่ คลิปนี้ผมจะพามาดู งานก่อสร้างบริเวณแถวท่าเรือแหลมบาลีฮายนะครับ ก็จะพามาดูการก่อสร้างหลังคาคลุมทางเดินท่าเรือแหลมบาลีฮาย และก็งานปรับปรุงสะพาน ในตัวเมืองพัทยา ผมเดินมาถึงจุดที่เรือมารับส่งนะครับ ที่ไปเกาะล้านนะ ประมาณ300กว่าเมตรเลยนะ วันนี้อากาศร้อนมากๆเลย ผมก็เดินไปก็รู้สึกว่าทำไมมันไกลจัง ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เดินทางมาจากเกาะล้าน ตอนนี้เรือก็มาส่งที่ท่าเรือแหลมบาลีฮาย นักท่องเที่ยว และผู้เดินทางไปมาระหว่างเกาะล้าน กับเมืองพัทยานะครับ ก็ต้องเดินไปบนสะพานนี้นะ มีระยะทางประมาณ300กว่าเมตร โครงการนะครับที่มี การก่อสร้างหลังคาคลุม ก็เป็นโครงการที่ดีนะ ช่วยทำให้การเดินทางนะครับ สะดวกสบายนะ แดดร้อนนะครับฝนตกลำบากมากๆเลยตรงนี้ ผมมาคุยกับช่างที่เขาทำโครงหลังคาก่อนนะครับ
พี่มาสร้างอะไรครับตรงนี้
มันจะเป็นหลังคาคุมสะพานทั้งหมดครับผม
อืมอ๋อพี่จะสร้างอยู่ตอนนี้เริ่มสร้างแล้วเหรอ
ครับครับ นี่ครับตอนนี้กำลังวางเพจจะวางคานแล้วก็ตั้งเสาครับผมมา ใส่เพจใส่คาน
อีกนานไหมพี่
ก็กำหนดมันแค่3 เดือนนะครับผม
อ๋อ3 เดือนพี่ต้องทำให้เสร็จใช่ป่ะ
ใช่ครับผม
โอ้พี่ก็เร่งหน้าดูเลยนะ
ก็ใช่พึ่งมันส่วนมากมันจะทำได้กลางคืนพวกโครงสร้างมันจะทำได้คืน
ก่อน
ใช่ทำข้างล่างก่อนเอาฐานมันก่อนนะครับคือคานทั้งหมดจะวิ่งยาว จนถึงสุด
สุดเลย
คานครับคานวิ่งสุดแล้วทีนี้เราก็ตั้งเสา
แล้วจะว่าไปจะถึงไหนหลังคาสุดนู่นเลยป่ะ
หลังคาไม่สูงหลังคาขึ้นแค่3 เมตรเองครับจากเรานี่ไปแค่3
อ่า
เมตร
ยาวยาวถึงนู่นเลย
นู่นเนี่ยครับ
แล้วก็ไปนี่เลยอ๋อ
รถตำรวจใช่ครับ ทำจากความ
คือต่อไปก็มันร้อนมากนะ ผมว่าร้อนมากเออดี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 
ครับ แล้วทีนี้มันจะได้คุมไงหลังคาคุมไปทั้งหมดนะครับ
อ๋อดีดี
ข้างหน้าก็ไปทำโครงหลังคาให้อยู่ที่พวกนักท่องเที่ยวอยู่ในร่มมีร่มเดินไง
อื ม
ก็จะทำเป็นหลังคานะครับคลุมยาวตลอดเลยนะจะมีด้านข้างด้วยบริเวณด้านข้างทางเดินก็จะมีท่าเรือนะครับโดยมากที่ผมเห็นก็จะเป็นท่าเรือแบบเรือเร็วนะ ก็จะคลุมหมดเลย มีหลายท่านะครับ และความสูงของหลังคาก็จะอยู่ที่3เมตรสูงมากก็ไม่ไหวนะครับบริเวณนี้ก็ลมแรงนะ หลังคาต้องมีความแข็งแรงอย่างมากเลย เดี๋ยวผมพาไปเดินดูอีกส่วนหนึ่งส่วนที่เขาทำโครงสร้างสะพานนะครับ ก็แบ่งเป็น2บริษัทเลยนะเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นบริษัทที่ทำหลังคาคลุมนะครับแล้วก็จะมี อีกบริษัทหนึ่ง ที่เขาปรับปรุงโครงสร้างสะพานที่ชำรุดอยู่ตอนนี้ โครงการก่อสร้างหลังคาคลุมทางเดินท่าเรือแหลมบาลีฮาย เมืองพัทยาตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ปัจจุบันนะครับก็มีประชาชนและนักท่องเที่ยว เดินทางไปมาระหว่างเกาะล้านกับพัทยาเป็นจำนวนมาก ที่ผ่านมานะครับ หากว่ามีฝนตกนะ ก็จะไม่มีที่หลบนะครับโดยเฉพาะช่วงหน้าร้อน อากาศก็จะร้อนอบอ้าวอย่างมากเลย และระยะทางเดินนะครับก็มากถึงกว่า300เมตร หากมีหลังคาคลุมทางเดินนะครับตามแนวสะพานท่าเรือแหลมบาลีฮาย ก็จะสามารถกันแดดกันฝนได้เป็นอย่างดี ขณะนี้นะครับก็ได้มีการก่อสร้างหลังคาคลุมทางเดินท่าเรือแหลมบาลีฮายเพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกสบาย ในขณะเดียวกัน โครงสร้างสะพานทางเดินนะครับก็มีความชำรุดเสียหายก็เสื่อมโทรมไปตามกาลเวลาจึงได้ทำการปรับปรุงท่าเรือพร้อมหลังคาคลุมก็รวมเป็น2โครงการด้วยกัน ตรงจุดที่เขาผสมปูนอยู่นี่นะครับก็เป็นการทำซ่อมแซมสะพานนะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกโครงการหนึ่งนะครับ เขาจะทำงานอยู่ด้านล่างสะพาน ก็ต้องคอยเร่งเวลาแข่งกับน้ำเลยนะบางครั้งน้ำทะเลก็ขึ้นมา ก็ทำไม่ได้นะครับก็ต้องรอให้น้ำทะเลลดลงก่อน ก็มีนักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไปนะครับมาใช้สะพานเดินไปเดินมานะต้องมีความระมัดระวังนะครับในเรื่องอุปกรณ์ต่างๆที่วาง อาจจะไปโดนนักท่องเที่ยวหรือผู้เดินทางไปมาได้ สำหรับโครงการปรับปรุงซ่อมแซมสะพานท่าเรือนะครับทางเดินหลักก็จะมีท่าเรือ A B C D E รวม 460 เมตร แล้วก็มีบันไดไม่น้อยกว่า 40 จุด ผู้รับจ้างก็คือบริษัท ซีวิล สเตท จำกัด ได้ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมโครงสร้างคอนกรีตเพื่อป้องกันมิให้คอนกรีตที่แตกร้าวบริเวณข้างเคียงพร้อมทั้งเสริมเหล็กด้วยวัตถุคาร์บอนไฟเบอร์เป็นวัสดุคอมโพสิตเสริมใยเหล็ก ซึ่งสามารถรับแรงได้ถึง 10 เท่าของเหล็กเสริมธรรมดา งานก่อสร้างก็อยู่บริเวณใต้สะพานซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการไปแล้ว 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จประมาณเดือนพฤษภาคม 2567 เมื่อการปรับปรุงท่าเรือแหลมบาลีฮายแล้วเสร็จ ก็จะทำให้พื้นที่ตรงนี้นะครับ ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น เพิ่มความสะดวกสบาย ก็จะมีความมั่นคงแข็งแรง มีความปลอดภัย ต่อประชาชนและก็นักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการ ส่งเสริมการท่องเที่ยวของเมืองพัทยาได้เป็นอย่างดี ก็ขอบคุณข้อมูลนะครับจาก www.pattayacityeventnews.com ยังไงแล้วจะนำความคืบหน้ามาฝากนะครับสำหรับงานปรับปรุงสะพาน และการทำโครงหลังคาคลุมทางเดินแหลมบาลีฮาย ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณสำหรับท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่า ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ